มันจะเอาอีกแล้วอ่ะ มันจะเอาอีกคู่เว้ย
เฮ้ยนักมวยคอยยกหนึ่ง
เอาได้ไอ้
เอาเอา ตีดิตีดิ
เตะขาสูงเตะขาเร็วๆเตะขาอย่างเดียว
ไปเลย
เตะขา
ถีบแม่
เตะขาเลยบุกเข้าไป
ถีบได้
บุกเข้าไปไกลๆตัวได้ ไกลๆตัวได้เข้าไป
ไอ้โก้มาตรง
เข้าไป
มาตรงอย่าง
มาเลยเรา
ต่อยดิต่อย
เตะขา เตะขา
ดี
เออเออเออ
แยกแยก
ไอ้โก้ต่อยมาตรงอย่างเดียว มาตรงอย่างเดียว
เตะขา
เตะเตะเดียว
เตะ
ระวังระวังระวังเตะ
ขามันเตะได้ขา
ระวังเตะ เตะ
เตะขาได้
ระวังเตะ
เตะขาได้
เอา
เอาดิ ตีเข่าไปไหมตีเข่า
ไปได้
ตีเข่า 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 ตีเข่าได้ตีเข่าได้ตีเข่าตีเข่า
ดีแล้วได้เลยจ้ะผมมาแล้วไป
ไปเป็นไหมชอบใกล้ๆอ่ะ
ไปได้
ชอบอ่ะ
ต่อยดิ
ชอบใกล้ๆ
ต่อยต่อยดิ
ไอ้
ต้องบอก
ไอ้เปียต่อย
แยกเลย
ตีเลย ตีเลย
เล่นเฉยๆเว้ยไอ้เปียจะต้องมองเลยไอ้เหี้ยมาสู้ไว้ แต่เมื่อกี้เดียวแต่เมื่อกี้เนี่ย
ไปเลย
ตั้งขาไว้ ตั้งขาไว้โก้
ระวังเตะระวังเตะ
ตั้งขาตั้ง
เตะระวังเตะ
เตะขามันไว้
ระวัง
เตะให้ตัวดิ
ระวังระวัง ใส่เลยใส่เลย
อันตีเข่าอันตีเข่า อันตีเข่า ไปเร็ว เร็วเลย
ไปดิตีเข่า
พอ
เร็ว
เร็วเลยตีเข่าตีเข่าตีเข่าไอ้เอ็ม ตีเข่าเลยตีเข่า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 ไงตีเข่าตีเข่าได้ตีเข่าตีเข่า ตีเข่าได้ตีเข่าตีเข่า ตีเข่า
แยกไว้ เอาพอหมดยกพอแล้ว
โอ้ ตั้งขาแล้ว